ใส่ร้ายเรา เชื่อตัวเอง
โอเคคราวนี้ทุกคนเงียบๆครับทำภารกิจ โอเคคราวนี้ผมไปทำภารกิจละ ตอนนี้ผมปิดไมค์อยู่นะครับแล้วก็จะไม่มีใครได้ยิน ถ้าเกิดผมจะเปิดไมค์ผมก็จะกด V อ่ามาคราวนี้ใส่กระดาษใส่นี่ใบไม้เอาใบไม้เข้าไป ใบไม้ใส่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 ดิเฮ้ย ใส่ไปดิ โอเค ป่ะเดี๋ยวไปทำต่อไปที่ห้อง Navigator ใส่ส่งจรวดแน่นอน นางไงส่งจรวดจริงด้วยป่ะ เรียบร้อย เงียบอ้าว สีชมพูตาย
กูตกใจเหี้ยนัตตี้วิ่งมาไอ้เหี้ย
อ่า
ยังไปไม่ถึงไหนเลี้ยวขวามาเจอ
อันนี้ ตายในห้องไหนครับ
ห้องควบคุม
ห้องควบคุม
ห้องขวามือด้านบนเลยติดกับห้องกลาง
อืมกู อยู่กับไอ้โอ๊ตห้องไฟอ่ะ
ผมอยู่ห้อง Navigator นะ
ผมทำเฟซอยู่ข้างหลังเสร็จกำลังวิ่งเข้าห้องไฟ
อยู่ห้องไหน
เหมือนกันเหมือนกันทำกันมาเลย
ผมสีแดงอยู่ห้องแอดมินครับ
อ๋อสีแดงห้องแอดมิน
มากอยู่ตรงไหน มากตายตรงไหน
มากตาย อยู่ห้องห้องนี้นี่ไงห้อง control อ่ะห้องที่มีมีปืนอ่ะ
Weapon เหรอครับ
โอ้ยห้องแรกเลยเหรอ
ใช่ปืนหน้าเลยเออเลี้ยวขวามาเจอเลย
ห้องแรกเลยนะ
ที่ออกออกจากห้องไปใครมาตีคู่กับไอ้มากออกไปคนแรกวะ
กู solo the player
ไม่ ส่ง solo player เหมือนกัน
กู solo player
โซโล่ที่อะไรบอก
กูเดินหนีกูเดินไปข้างหลังคนเดียวแล้วกูก็เพิ่งมาเจอนัตตี้นัตตี้มาจากห้องไอ้ตรงห้องยิงปืนพอดีแต่บวกนัตตี้ออกไป
อะไร
นัตตี้ออกมาจากห้องยิงปืนพอดีแสดงว่านัตตี้ดิ
บวชที่อะไรกู เอ้า
เออ
ออกออกมาจากไอ้ห้องไอ้รูดบัตรนั่นนะ
มา เอาให้ห้องรูปมัด
เอาบอกห้องยิง
ใครเห็นนัตตี้อยู่ห้องลูกบัตรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมว่าคนเล่นไม่เป็นน่าจะยังฆ่าใครไม่ค่อยเป็น
ไม่หรอกเว้ย
ผมว่า
ของจริงเหรอ
เชื่อใครได้ที่ไหน
ผมผมว่าน่าจะไอโอ๊ตนะ
ไม่จริง
โอ้ยเดินอยู่คนเดียวอยู่กับคน
โอ๊ต โอ๊ตไม่น่าโอ๊ตเพิ่งเป็นไปตาที่แล้ว
เจอกับกูนี่ไง
มาผม โหวตพี่โอ๊ค
ใช่มัน
โอ้ย
โหวตพี่ออฟไปเลยพี่
เอา
อันนี้คือแค้น
ไม่อยากไว้ใจ
ยัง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 
อันนี้แค้นส่วนตัว
ไม่อยากไว้ใจมัน
เหตุผลก่อนเหตุผลมันมันมันคงไม่มีเหตุผลแบบไม่ได้ตายคนแรกต้องเป็นโจรนะ
อันนี้
ใช่มันมันไส้จากรอบที่แล้ว
ไม่กูไม่ใส่มึง
อันนี้มันไส้อย่างเดียวแล้ว
ไส้รอบที่แล้วเหมือนกัน
ไม่ได้อยู่ห้องนั้นเลย
มันมันไส้พี่อย่างเดียวเลยอันนี้โหวตที่โป๊มันไส้อย่างเดียว
เออไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือกูจะบิ้งไปดำท่อไปคงนำไปไม่ถึงหรอกอยู่ตรงนั้นน่ะใช่ไหม
เอามุดทองอ่ะมุด
ยิว
เออ
ทองอ่ะ
ยิวโหวตพี่โอ๊ต
มุดท่อไปไงครับ
ท่อมันก็ไม่ถึงไงต่อให้ดำไปก็ดำไปไม่ถึง
ยิวโหวตโอ๊ตเลย
มากไม่เป็นไรถ้ากูตายกูจะไปยืนเป็นเพื่อนมึงมากอย่างน้อยกูจะออกเป็นเพื่อนมึงเชื่อกู
โอ้ยโดนสาม
มึงดูตัวเองไป
ดูดิ
เชื่อกู
บายบาย
นั่นแหละ
บ๊ายบาย
ปลิวไปแล้ว
คือช่วยมาทำคลิป
โอเค
อ้าว
เขาไม่ใช่โอ๊ตเว้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่โอ๊ตว่า โอเค ไปห้องแอดมินต่อ คราวนี้เราจะมาทำภารกิจนี้กัน รูดบัตร ไอสัตว์ โอ้ย
อยู่เยอะๆก็ปลอดภัยดี
โอ้ย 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 ช้าๆ โอเค อ้าว ช้าก็ไม่ได้ ฟาดไป โอเคกว่าจะเสร็จ ฟาด เดี๋ยวเราไปห้อง electric ก่อน ห้อง store สีน้ำเงินมีเดินผ่าน คราวนี้เข้าห้อง electric ห้องจ่ายไฟ มายกคันโยกขึ้น ยกคันโยกเสร็จปุ๊บก็ อ่า ดาวน์โหลด อ้าว สีส้ม
พี่เชนพี่เชน
เดี๋ยว ใครใครเป็นครับ
พี่เชน
อันนี้อันนี้อยู่ไอ้ไอ้ห้องตรงท้ายเครื่องเลยอ่ะไม่รู้ห้องอะไรวะ
ผมอยู่ห้องห้องจ่ายผมอยู่ห้องจ่ายไฟนะ
ชิน
กำลังดาวน์โหลดอยู่เลย
อ่ะ
แน่นอน แน่นอน
ใครครับ ใครเป็นครับ สีอะไรครับ
ใครใคร
สีฟ้าอ่อน
ชื่อชินอ่ะชื่อชินอ่ะ
สีขาวอ่อนนะครับสี
ชินอ่ะ
เซซิโบนะครับ ซิ่งหวันแล้ว
ใช่บ้าแล้ว
ใช่หรือเปล่าซิ่งหวันแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออไอสีฟ้าอ่อนฟ้าอ่อน
ไม่ใช่แล้ว
ฟ้าอ่อน
นี่นี่กดอยู่ห้อง
อะไรวะวิ่งมาเจออะไรวะ
ตรงท้ายเครื่องเนี่ยไอ้ที่กดปุ่มอะไรสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างเนี่ยบอกไม่ถูกอ่ะ
ฟ้าอ่อนฟ้าอ่อนฟ้าอ่อน
สีฟ้าอ่อน
สีฟ้าอ่อนสีฟ้าอ่อน
สีฟ้าอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ใช่
โอเค
มีแค่ตัวเปล่าฟ้าอ่อน
มีอะไรแค่มีอะไรแก้ตัวไหมครับ
ยังไง ยังไงพี่
โหวตตัวเองก็ได้นะ
มีเยอะแยะ บวกจะหมดแล้วให้แก้ตัว
เอาละ
บวมมาแล้ว
อะไรวะ
แก้ตัวกันไม่ทันแล้วครับเนี่ย
คุณโหวตตัวเองเลย
แก้ตัวก่อนพี่
มันเงียบอย่างนี้จนว่าไม่รู้จะแก้ตัวยังไงละ
แก้ตัวไม่ถูก
โหวตตัวเองได้ครับ
ยังวิ่งแล้ว
โหวตตัวเองไป <laughs> คิดตอบไม่ได้
โหวตตัวเองไปก็ได้ก็จบคิดไม่ออกก็โหวตตัวเองไปเลยครับ โอเค
เยี่ยม
โอ้ยคาหนังคาเขา ทำไมทำอะไรจงแจ้งขนาดนั้นเนี่ย
แทงทะลุหัวเลย
ขอบคุณที่ทวงความยุติธรรมให้ผมได้ครับ กำลังจะยิงปืนตาย
กู
อ้าวชนะ
ก่อนเลย
อ่าใช่นะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรกูก็โดนโหวตไปเครื่องเครื่องลูกยานทีมนี้มากเลยคือผมทำอะไรผิดครับกูกูไม่ได้ฆ่าคนแรกนี่กูต้องเป็นโจรใช่ไหม
ชนะจนได้ ไม่มันพูดด้วยความหมั่นไส้ล้วนๆเลยครับ
มันเกี่ยวไหม
โอ๊ตเป็นสีดำ
พี่โอ๊ต
อ่านี่นี่ออกจากเกมคืออะไรวะ
อย่างอย่างที่ผมบอกไง
กูโดนบูลลี่
บอกนะ
<laughs> ด้วยด้วยความหมั่นไส้ล้วนๆเลย